ก็กราบสวัสดีทุกคนที่นั่งอยู่ในบ้านและกินข้าวด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Bamboo แล้ววันนี้ผมมากับเพื่อนอีกสองคนนะครับ
คน
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ชื่อช่องว่าการ์ตูนเน็ตเชอร์ Channel นะคะ คนนี้ชื่อเชอนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่มีหนังสือแปะอยู่บนหัวมีชื่อว่าเชอนะคะ ก็อย่าลืมมาตะลุยดูความเตรียมตัวรับความบันเทิงความ
บันเทิง
สวัสดีค่ะทุกคน
สนุกความบ้าคลั่งในการขับรถโดยการที่ไม่มีใบขับขี่ของพวกเราได้เลยนะคะ
วันนี้ วันนี้หนู
ไปเชิญดูกันเลยค่ะ
วันนี้หนูมาพร้อมกับพี่ๆอีกสองคน
มาครับ เงียบ
นี่
ตามมานี่มาเข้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 ามาดิเข้าดิเข้าเลย
นี่
ร้อยเก้าแปดเจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้าสี่
ห้า สี่
สามสองหนึ่ง
หนึ่งฟู
โอ้ยบ๊ายบาย
นี่นะคะ
นี่เป็นไงอย่างเดียว กี บี ดี ซี บี ดี อืออือถ้าทุกคนตายเท่ากับคลิปนี้คือจบ โอเค โอ้ยผมมาทำอีกแล้วทำคนเดียวอืออืออ่ะเดี๋ยวผมประกอบรถเลย นี่
ก่อนแรกเราก็จะต้องมาหาชิ้นส่วนของรถกันนะคะ
นี่เรารถคันนี้รถอย่างเดียวอ่ะ
อุ้ยดูสิพระจันทร์เต็มดวงเลยพระจันทร์เต็ม
พระจันทร์ลูกยังใหญ่อ่ะ
ใหญ่มาก
เราจะชนโลกแล้วอ่ะอ๋ออะไรอ่ะทำไมน้ำมันมันมีเยอะจังอ่ะ
นี่นะคะก็ยังเป็นมือรูฟี่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนแค่สถานที่นะคน
แป้งสูตรแต่เต้นมันเอาไว้ดูเต้นเพลงเอาไว้ดู
เฮ้ยมันเปิดยังไงเอ่ย
เป็นสูตรเอาไว้ยัดตูด
อ้าวช่างมันเถอะไม่ต้องเอาน้ำมันไปหรอก
ไม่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 
รถคันนี้อาจจะมีน้ำมันอยู่แล้วก็
นั่งนั่งเลยนั่งเลยทุกคนใครจะนั่งหลังครับใครจะนั่งหลังครับ
ไม่เอาไม่กล้า
เดี๋ยวผมเป็นคนขับผมชำนาญนี่ใช่ใช่เอ้ยอะไรเนี่ย
นั่งไปแล้วครับ ผมนั่งไปแล้ว
เฮ้ยไปไปเลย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 
อุ้ย ดูความบันเทิง
ผมบิดแล้วผมบิดผมบิดเอ้ยอะไรไปนั่งสิ
เอา ติด
โอ้ยเขาไม่นั่งกันอ่ะโอ้ยโอ้ย
มันนั่งไม่ได้ ให้ทำยังไง
นั่งนั่งนั่งโอ้ยเกิดปัญหาบัก
คุณเอากดไหม
พี่จูนหนูนั่งไม่ได้หนู
เรานั่งแล้ว
ครับโอ้ยเหลืออีกคนหนึ่งครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เรานั่งกันเกือบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกรถโดยการที่ไม่มีใบขับขี่ และไม่มีน้ำมัน ซึ่ง
ใช่เหรอ
ช่างเป็นเรื่องที่มี ช่างเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ บอกเลยนะคะว่า
โอ้ยมันติดไม่ได้อะช่างมันเถอะเดี๋ยวอ่างั้นคุณปิดประตูให้เชิญหน่อยครับเดี๋ยวผมจะขับเลยนะ
ไม่ปิดค่ะ
เอาไม่ปิดก็เดี๋ยวคุณล่วงนะเดี๋ยวเตรียมตัวล่วงนะ Let's go เอา รถติดอะไรอ่ะ อ่า let's go
ประตูเปิดข้างหนึ่งด้วยนะคะ ขับรถที่แบบทรหด
โคตรเบียวอ่ะ
มาก
โอ้ยรถเอียงรถเอียงรถอุ้ยอุ้ย
นี่แหละค่ะข้อเสียเอออย่าเดิน
เอ้ยอะไรนั่นน่ะเอ้ยอะไร
ทุกคนเรานี่เราว่าน่าจะมีเราน่าจะมีป้ายหน้ารถแล้วอ่ะ
โอ้น่ะ
อุ้ยป้ายหน้ารถสวยมากๆเลยนะคะ
โอ้มีชื่อด้วยป่ะ เฮ้ยอะไรน่ะ มาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือแบบมันจะมีแบบ
น้องอยู่อยู่ตรงนั้นไว้นะเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง
ที่พัก ไว้หรือเปล่า ส่วนไอ ทุกคนไม่ต้องสนใจหูฟังกับหนังสือที่มันวางตรงนั้นนะคะ มันเป็นแค่ของโชว์เท่านั้น ไม่ใช่ คนจริงๆนะคะ มันเป็นแค่ของโชว์เท่านั้น ทุกคนอย่าไปซีเรียสไอ้ตรงนั้นเลย
เฮ้ย
อย่าไปซีเรียสนะ ทุกคนอย่าซีเรียสตรง
เกิดอะไรขึ้นทำไมรถถึงดับ ผมรู้แล้ว
ไปได้ไม่กี่
แต่
เฮ้ยเครื่องยนต์อ่ะ
นาที
เฮ้ยเครื่องยนต์
โอ้ my god มีคนถอด
โอ้ใครมัน
พี่ตูนหนูอยู่บนหลังคารถ
เดี๋ยวเครื่องยนต์หาย
พี่หนูอยู่บนหลังคารถ
ฉันลงจากรถ
ไอหมอนี่เป็นใครเขาได้การช่วยอะไรครับ
นี่เราต้องทำเหมือนว่าเราจะต้องทำ
โอ้ยไม่สนใจหรอก ไม่ เครื่องยนต์ใครไม่รู้
ลงจากรถไม่ได้ค่ะ
เครื่องยนต์ปะ ใช่ปะ
เออ
ใช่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  ใครทิ้งเครื่องยนต์
นี่ ดูนี่
ใช่มัสคอตที่อยู่ข้างหน้ารถเราหรือเปล่า
มันไม่ใช่มัสคอตพี่
ทุกคนไม่ต้องสนใจอันนั้นนะคะเป็นมัสคอตนะ
มันคือหนูค่ะ
ไปไปไป
มันเป็นมัสคอต
แต่ก็เห็นตูดเอาไปบ้างค่ะ
มา ทุกคนไม่ต้องสนใจที่บอกไปนะคะว่าไม่ต้องสนใจหูฟังกับหนังสือที่มันอยู่ตรงนั้นนะมันคือของตกแต่งอย่า
แต่ก็เห็นตูดเอาไปมานะ แต่มันไม่ใช่
คุณ คนดูอย่าเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยรถคว่ำอีกงานงอกละ
เอา
นี่แหละถึงบอกว่า
เริ่มหนูไปด้วยลูกพี่
เออ
นี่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 เอามาเอามา
ทุกคนลืมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดทุกคนจะมาดูช่องเราเนี่ยอย่าลืมเตรียมยาพาราก้อนใหญ่ไว้ เพื่อ งานนี้เลยโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่า
ไปครับทุกคนเอ้ยใคร
บอกเลยว่าคุณดูจบคลิปนี้คุณอาจจะเป็นบ้าได้เพราะฉะนั้นเตรียมยาพารา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อมาอมเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ได้กลายเป็นพวงมาลัยแทนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นั่งสิ
เฮ้ยเอ้ย
รถมันติดอะไรอ่ะมันหนักอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยรถหนักอะไรอ่ะ What the hell man
หนูเองรถนั่งหนูรู้สาเหตุแล้ว
ใครตัวอ้วนแล้วอยู่บนรถวะเนี่ย
เธอ เป็นตัวอย่ามาแตะต้องวัตถุโบราณนะ
เดี๋ยวอ๋อเราอยู่นี่ว้าย
เดี๋ยว ทุกคน ดูภาพที่เราเห็นสิรถคว่ำ
เฮ้ยใครวะนั่นอ่ะ
ผู้โดยสาร
เฮ้ย
ก็ตกรถ เอารถมา
ใครวะนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอด้วยตกรถ รอด้วย รอด้วย
มันหยุดไม่ได้โทษทีนะครับ
วิ่งเลย
เดี๋ยวกลับไปรับเดี๋ยวกลับไปรับ
วิ่งสี่คูณล้าน วิ่งสี่คูณล้านพุ่งเลยตัว jump scare
เฮ้ย
ดูเหมือนเราเราน่าจะเจอโอ๊ยโอ๊ยดูเหมือนว่าเราน่าจะเจอตัวขโมยเครื่องยนต์แล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วพี่เบรกไม่ได้พี่เบรกไม่ได้
เดี๋ยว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 
ขึ้นรถมา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวใครมันเด้งออก
เดี๋ยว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 ไปเลยไปเลย
ไม่มีเอ้ยเฮ้ยลำบาก
แล้ว แล้วมีใครก็มานั่น มัสคอต
เฮ้ยมาสคอต
มัสคอตขโมยยา
มาสคอตทำไม ไอ้มาสคอต
มัส มัสคอต
มาสคอตปล่อยเดี๋ยวนี้
ถึงบอก
ปล่อยเดี๋ยวนี้
นี่แหละค่ะเหตุผลที่ถึงบอกว่าเราไม่มีใบขับขี่แล้วก็
ไม่ปล่อย
โอ้ย
ต้อง แล้วก็ต้อง เตรียมตัวรับความบ้า ความ
โอ้ยล้อติด
โหดของการขับรถได้เลย
ล้อติดบั๊ก ทดส่งเลยเนี่ยขึ้นรถมาขึ้นรถมาอันนี้มานี่มามานี่ตามพี่มาตามพี่มา พี่พาขึ้นรถมานี่
มา
บอกเลยว่า
มาขึ้นรถไป
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย
มาสคอตขึ้นรถไป
คุณต้องเตรียมยาพา
นั่นแหละ ปิดประตูปิดประตู
ก่อน เลย
วิ่งแล้ววิ่ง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 
นั่งนั่งหาที่นั่งได้เลย
พี่จะขับรถเองไป let's go ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
Let's go
พร้อมพร้อมแล้วฮะ
เอาเฮ้ย
Let's go
เอาเฮ้ย เกมติดเหรอ
พร้อมไปแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะ
เรา
ขอย้ำอีกทีอย่าลืมเตรียมยาพาราไว้สำหรับวันนี้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอา เอา
ถึงบอกไงว่าไม่มีใบขับ
เอา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรอะ
รถตีลังกาอุ้ยกระเด็นออกนอกแมปบันเทิงและทีนี้
เอาเฮ้ยเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า
ตาย นี่นะคะคือคลิปจบของช่องเรานะคะ
โอ้ยตายเถอะตายตาย
นี่นะคะพื้นก็ไม่มีด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนอะ
เราตายแล้วอุ้ยอะไรอะไรอะ
หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไปได้ยังไงนะ
คืออะไรเลือดเพิ่มคืออะไร
แต่ที่รู้ๆพี่ๆเขา
เดี๋ยวเรายังไม่ตายเหรอเนี่ย
พี่ๆเขาทำมันเองเลย
เรายังไม่ตาย
เนี่ยจะเป็นฉากจบก็ได้ใครจะไปรู้คนดูคิดว่าไงคะ
ที่ไหนล่ะ ไปเถอะไปเถอะไป
ตอบหน่อย
ไปไปลี
อึ
ตายเถอะ
รีบ
มันอึอ่ะ
โอเคมึง
โอเค นี่คือฉากจบของเรา
ก็
โอ้
โอ้โหแปดต้นเลยเหรอ
ก็ คนก็ จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe